มีอะไรเล่นเหมือนเด็ก กระปุกออมสิน จดไว้ จดไว้วันที่เท่าไหร่ วัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันตรุษจีน ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ปีที่แล้วตรุษจีนวันที่ ยี่สิบห้า ตรุษจีนวันที่ ยี่สิบห้า จะลองเอาเงินซื้อลอตเตอรี่มาหยอดใส่กระปุกตัวนี้ไว้บ้าง ลองดูสิครบหนึ่งปีมันจะได้กี่บาท เทออกแล้วจากกระบอก หนึ่งปี ครบหนึ่งปี เจ็ดปีที่แล้วตรุษจีนวันที่ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ตรุษจีนวันที่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว วันนี้วันตรุษจีนปีหกสี่ เจ็บหกสามมาถึงหกสี่ ข้อออกก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ สินับเบิ่งว่ามันสิได้จักบาท ตัดใจ ตัดใจหลังจากที่ซื้อลอตเตอรี่มาทุกงวดทุกงวดเนาะ งวดหนึ่งบาง บางงวดซื้อเบิด บางงวดนะยี่สิบใบ ซื้อลอตเตอรี่งวดละสิบใบ ยี่สิบใบ ซื้อเป็นเลขชุด ชุดละสิบห้าใบก็เคยซื้อ ชุดละสิบใบก็เคยซื้อ ชุดละห้าใบ ชุดละสามใบ สองใบ ซื้อมาปีกายนี่ตัดสินใจลองหยุดหยอดกระปุก เอาลอตเตอรี่ที่เฮาเคยซื้อนี่ล่ะ งวดนี้เฮาสิซื้อจักใบ ทำใจบ่ซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง แต่ก็มีเป็นบางครั้ง งวดที่แล้ววังหันก็ซื้อไปอยู่สี่ห้าใบ บ่ได้เก็บทุก ทุก ทุก ทุกงวดดอกค่ะ ก็เก็บมาแต่แบบว่างวดใดเฮาบ่ได้ซื้อ เฮาสิเอา เฮาสิซื้อ แต่เฮาตัดใจบ่ซื้อ เอามาหยอดกระปุก มื้อนี้สิเราลอง ลองมานับเบิ่งว่าครบรอบหนึ่งปี เก็บมาตรุษจีนปีที่แล้ว มาตรุษจีนปีนี้ครบหนึ่งปีพอดี เทออกจากกระบอกนี้ค่ะ นี่เล่นคือเด็กๆนี่ค่ะ กระบอกกระปุกหยอดเหรียญของเด็กหน่อย ลองหยอดเบิ่งนี้ เอามาเทออกนี่ สินับเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใด ผู้ใดอยากเก็บออมลองเบิ่งเด้อค่ะ บ่ได้หลายเฮาก็ได้น้อย เฮาหยอดมื้อละสิบบาท ยี่สิบบาท เทออกมามันก็สิได้เอง เดี๋ยวสิลองนับเบิ่งสิได้จักบาท นับแล้วก็ได้ประมาณนี้ ก็ได้เท่าไหร่ก็ดูเองค่ะ ดูด้วยตาเองค่ะ <coughs> มันอาจสิยุ่งเหยิง เพราะว่าเฮาเอาออกจากกระปุกเนาะ มันก็เลยดูบ่เรียบร้อย แต่ว่าคัดออกมาแล้วค่ะ เป็น เป็นพับเป็นพับนี่แหละมีกี่อันกะเบิ่งโดยตา เพราะว่าปีหนึ่งเฮาเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่เบิดงวดหนึ่งว่าไม่ได้น้อยเนาะ ก็เลยบ่ลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่งค่ะว่า โอ้ยงวดนี้บ่ซื้อเอาหยอดกระปุกก่อนนะก็เลยเอามาหยอดกระปุก ปีหนึ่งเฮาซื้อลอตเตอรี่บ่เป็นน้อยๆเด้อค่ะลองเก็บลอตเตอรี่กับเก็บเงินเบิ่ง อันใดมันสิได้มากกว่ากันทำใจตัวเองตัดใจตัวเอง พยายาม พยายามว่าตัวเองสิซื้อหรือบ่ซื้อคันบ่ซื้อก็คือตัดใจโอ้ เวลาหวยสิออกหรือเลขสิออกนี่ลุ้นกันอยู่ตลอดค่ะว่าสิถูกบ่ถูก แต่ลองเฮาเอามาหยอดเบิ่งในปีหนึ่งเฮาก็สิได้ประมาณนี้ค่ะนี่คือเงินที่บ่ซื้อลอตเตอรี่ ไปปลายมันเศษๆนี่เงินบางทีก็เฮาซื้อกับข้าวเนาะมันเหลือมาแบ่งได้ใหม่ๆแหน่เฮาก็เอามาหยอดใส่เติมใส่ไว้ คัดออกมาก็สิได้ส่ำนี้มาวิวเบิ่งเขาเนาะค่ะ ตัดกิเลสตัวเอง ทำใจตัวเองส่ำนี้ล่ะค่ะเฮ็ดคลิปสั้นๆเอามาวิวเบิ่งซื่อๆดอกค่ะตลกๆเป็นเรื่องสนุกของคนเล่นหวยเนาะ